สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ การหาผลบวกโดยการใช้ การบวกจำนวนเดียวกันนั่นเองนะครับ การหาผลบวกโดยใช้การบวกจำนวนเดียวกันนะครับอาอยู่ในหน้าที่ สองร้อยเก้า ถึง สองร้อยสิบสอง นั่นเองนะครับในหนังสือเรียนเล่มสีม่วง ด้านตามรูป ด้านหน้านี้เลยนะครับ ส่วนเนื้อหานั้นจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ มาเริ่มที่หน้า สองร้อยเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นภาพนะครับ นมสองชนิดนั่นเองนะครับ ซึ่งชนิดที่หนึ่งคือนมจืดนั่นเองนะครับ แล้วชนิดที่สองนั้นก็คือนมช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ ซึ่งจำนวนนมทั้งสองชนิดนี้นะครับ ก็มีจำนวนเท่ากันนั่นคือ ห้ากล่องนั่นเองนะครับ แล้วเราจะใช้การบวกจำนวนเดียวกันได้ยังไงในเรื่องนี้นะครับ เราไปดูกันครับ โดยมาดูกันนะครับว่าเราจะ นำนมทั้งสองชนิดนั้นมาบวกกันยังไงนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ มีนม ชนิดละห้าใช่ไหมครับ ดังนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะครับ ว่าห้าบวกห้าเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ก็คือเราอยากรู้จำนวนของนมทั้งหมดนั่นเองนะครับ โดยนักเรียนจะเห็นกรอบสิบตรงนี้นะครับ ซึ่งกรอบสิบตรงนี้ ในกรอบสิบจะมีวงกลมอยู่สองสีใช่ไหมครับ ซึ่งวงกลมสีขาวนะครับ จะเทียบได้คือนมจืดนั่นเองนะครับ จะมีจำนวนห้ากล่องนะครับ ครูก็วาดวงกลมไว้ห้าวงนั่นเองนะครับ แล้วต่อมานะครับ ต่อมาคือนมช็อกโกแลตนะครับ ครูก็วาดวงกลมไว้อีกห้าวงเช่นกันนะครับ ซึ่งวงกลมนี้จะเป็นวงกลมใส่สีลงไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง จะทำให้เราแยกชนิดของนมได้นั่นเองนะครับ หรือว่าแยกได้นะครับ ว่ามันเป็นจำนวนใดบวกกับจำนวนใดนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเรานับกันรวมหมดแล้วนะครับ ห้าบวกห้านั้นก็จะมีค่าเท่ากับสิบนั่นเองนะครับ เราสามารถบอกได้แล้วว่า นมมีทั้งหมดสิบกล่องนั่นเองนะครับ และนักเรียนดูเหมือนว่า ห้าบวกห้านี้มันจะง่ายเกินไปใช่ไหมครับ ดังนั้นครูจะ เปลี่ยนตัวเลขบ้างครับ ที่ไม่ใช่ห้าบวกห้านะครับ ถ้าเป็นห้าบวกกับตัวอื่นนะครับ ลองดูว่านักเรียน จะใช้การบวกจำนวนเดียวกันยังไงเข้ามาคิดนั่นเองนะครับ ดูไปดูกันเลยนะครับ ว่าจำนวนนั้นจะเป็นจำนวนอะไร อ่าเริ่มต้นทวนก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับ หาผลบวกโดยใช้จำนวนอื่นนะครับ ก็คือใช้จำนวนอื่นที่มาจากห้าบวกห้านั่นเองครับ เมื่อกี้นะครับห้าบวกห้ามีค่าเท่ากับสิบใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับ เรามาดูในกรอบด้านบนก่อนครับ นักเรียนจะเห็นห้าบวกหกใช่ไหมครับ สังเกตว่าเลขห้ากับเลขหกนั้น มันต่างกันเท่าไหร่เอ่ย อ่า มันต่างกันหนึ่งนั่นเองนะครับ ระหว่างเลขสองตัวนี้นะครับ ระหว่างเลขสองตัวนี้มันต่างกันหนึ่งนั่นเอง หรือก็คือหกนั้นมันเพิ่มจากห้าขึ้นมาหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วเรารู้คำตอบของห้าบวกห้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเท่ากับสิบนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อมันเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับ เราก็นำคำตอบจากข้อเมื่อกี้บวกเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ คำตอบเราก็จะได้เป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ โดยหกบวกห้านั้นจะมีค่าเท่ากับสิบบวกกับหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูกันอีกสักตัวเลขนะครับ ตัวเลขนี้จะเป็นห้าบวกเจ็ดนะครับ โดยจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยนักเรียนสังเกตว่านะครับ เลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับ มันเพิ่มไปสองใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับห้าบวกห้าเรารู้แล้วว่ามันเป็นสิบนะครับ อ่า เราก็เขียนไว้เลยนะครับสิบนะครับ แล้วมันเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ ระหว่างห้ากับเจ็ดก็คือสอง ดังนั้นเราก็บวกไปเพิ่มอีกสอง เราจะได้คำตอบก็คือสิบสองนั่นเองนะครับ อ่า นักเรียนอาจจะยังงงอยู่นะครับ เพราะว่านี่คือตัวอย่างแรกนะครับ ไปดูตัวอย่างอื่นๆนะครับ จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนไปดูตัวอย่างอื่นนะครับ อ่า ครูมีอ่ะสรุปมาให้นะครับ สรุปก็คือหาผลบวกของห้าบวกหกนั้นได้จากนำผลบวกของห้าบวกห้าคือสิบมาบวกกับหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า ก็คือที่ครูเขียนไว้ด้วยสีแดงนั่นเองนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ อ่า ที่ครูเขียนเอาไว้ อ่า ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ หาผลบวกของห้าบวกเจ็ดนะครับ ได้จากนำผลบวกของห้าบวกห้าก็คือสิบบวกกับสองนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่หน้า สองร้อยสิบ กันนั่นเองนะครับ สองร้อยสิบ นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตัวเลขของโจทย์นั้นได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จาก ห้าบวกห้า กลายเป็น หกบวกหก นั่นเองครับ และ หกบวกหก ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่า คุณครูได้ใส่เฉลยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ สิบสอง นั่นเองนะครับ โดยเมื่อเป็น สิบสอง กรอบ สิบ ของเรา ถ้ามันมีกรอบเดียว มันก็ไม่พอใช่ไหมครับ ดังนั้นครูก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกรอบนะครับ เพื่อให้มันสามารถบวกกันได้นั่นเองนะครับ โดยจะเห็นวงกลมสีขาวนะครับ จะมีอยู่จำนวน หก วงนะครับ และวงกลมสีทึบนะครับ ก็มีจำนวน หก วงเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น หกบวกหก นะครับ ดังนั้นเราก็วาดวงกลมอย่างละ หก นะครับ อ่า แล้วเมื่อ หกบวกหก นั้น นักเรียนรู้แล้วว่ามันมีค่าเท่ากับ สิบสอง นะครับ ถ้ามันเป็น หกบวกเจ็ด ล่ะครับ ต้องสังเกตก่อนว่าเลข หก กับเลข เจ็ด นั้น มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง นั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบ หกบวกหก เรารู้แล้วว่าเป็น สิบสอง นะครับ อ่า เราก็เขียนได้เลยนะครับ หกบวกหก คือ สิบสอง แล้วมันเพิ่มมาอีก หนึ่ง นะครับ เราก็บวกเพิ่มไปอีก หนึ่ง รวมเป็น สิบสาม นั่นเองนะครับ เราก็ได้คำตอบของ หกบวกเจ็ด แล้วว่าเท่ากับ สิบสาม นะครับ ต่อมานะครับ อีกสักหนึ่งตัวนะครับ คือ หกบวกแปด นั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ หกบวกหก รู้แล้วว่ามันเป็น สิบสอง เขียนไว้ได้เลยนะครับ ต่อมาเราก็ต้องหาจำนวนนะครับว่า แปด นั้นมันเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ ถูกต้องครับ เพิ่มมา สอง นั่นเองนะครับ อ่า แปด เพิ่มขึ้นมาจาก หก นะครับ ก็คือ สอง นะครับ ก็จะได้เป็น สิบสอง บวก สอง นะครับ สิบสอง บวก สอง คือ สิบสี่ ถูกต้องครับ สรุปก็เหมือนเดิมเลยนะครับ หาผลบวกของ หกบวกเจ็ด ได้จากนำผลบวกของ หกบวกหก คือ สิบสอง บวกกับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็ตามที่ครูเขียนให้ในที่นี้เลยนะครับ และหาผลบวกของ หกบวกแปด ได้จากนำผลบวกของ หกบวกหก คือ สิบสอง บวกกับ สอง นั่นเองนะครับ ก็คือด้านล่างนี้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ มาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือ เจ็ดบวกเจ็ด นั่นเองนะครับ โดยอย่างเคยครับ ครูก็มีกรอบสิบให้นั่นเองนะครับ จะมีจำนวนทั้งหมด สอง กรอบ และนักเรียนจะเห็นวงกลม สอง ชนิดนะครับ ซึ่งจะมีชนิดละ เจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วเมื่อเราวาดลงไปและนับรวมกันนะครับจำนวนทั้งหมดของเจ็ดบวกเจ็ดนั้นก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วนะครับอ่าคราวนี้ให้เราหา เจ็ดบวกแปดนะครับ ว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เรารู้แล้วว่าเจ็ดบวกเจ็ดนั้นเท่ากับ สิบสี่ นะครับ เราก็เขียนไว้ได้เลยนะครับว่า สิบสี่ นะครับ แล้วดูว่า แปดเนี่ยมันเพิ่มจากเจ็ดมาเท่าไหร่นะครับ แล้วแปดมันเพิ่มจากเจ็ดมาเท่าไหร่ครับ มีใครสามารถตอบได้บ้างครับ ถูกต้องครับ เพิ่มมาหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็เขียนได้แล้วว่า สิบสี่บวกหนึ่งนะครับ และ สิบสี่บวกหนึ่งมีค่าเท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับ อ่า ให้เรา อ่าดูพร้อมๆกันนะครับ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า นั่นเองครับ อ่าแล้วมาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างถัดไปคือเท่าไหร่ครับ เจ็ดบวกเก้า นั่นเองนะครับ อ่าเราก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้ว เก้า ตรงนี้นะครับ มันเพิ่มจากเจ็ดมาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเพิ่มมาสองนั่นเองนะครับ ก็เขียนได้ว่า สิบสี่บวกสอง นั่นเองครับ แล้ว สิบสี่บวกสอง รวมเป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ สิบสี่บวกสอง รวมเป็น สิบหก นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ เราแค่ต้องเข้าใจนะครับ หลักการคิดของแต่ละข้อนะครับ แต่ละอย่างนะครับ มันจะมีหลักการคิดตายตัวอยู่แล้วนะครับ ให้เราสังเกตดูดีๆนะครับ อ่าเหมือนข้อนี้นะครับ หลักการคิดเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่านะครับจำนวนเดียวกันนั้นมันคือจำนวนอะไรนะครับ อ่าแล้วบวกกันเป็นเท่าไหร่ แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นเท่าไหร่ เราก็หาจำนวนที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่า สิบสี่ คือจำนวนเดียวกันนะครับ มาจากเจ็ดบวกเจ็ด แล้วต่อมาคือ ต่อมาคือบวกกับสองนะครับ ก็คือ เจ็ดเนี่ย ไปเก้ามันเพิ่มมาสองนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็เขียนได้แล้วว่า สิบสี่บวกสองนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบหก นั่นเองครับ <coughs> ต่อมานะครับ มาดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่ สองร้อยสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็คือ เก้าบวกเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ แล้วอย่างเคยครับ ครูก็มีกรอบสิบ แล้วก็วาดวงกลมไว้ สองชนิดนั่นเองนะครับ ชนิดละเก้าวงนะครับ โดยสีทึบมีเก้าวง แล้วก็สี อ่า ขอโทษนะครับ สีโปร่งหรือว่าสีขาวมีอยู่เก้าวง และสีทึบก็มีอีกเก้าวงนั่นเองนะครับ อ่า แล้วผลบวกของเก้าบวกเก้านะครับ รู้แล้วว่ามันคือ สิบแปด ใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับ ครูจะไม่ให้หาเก้าบวกสิบ แต่ครูจะให้หาเก้าบวกแปดแทนนะครับ อ่า เก้าบวกแปด เราจะหาเก้าบวกแปดได้ยังไงมาดูกันนะครับ อ่า เราต้องรู้ก่อนว่าเก้าบวกเก้านั้นมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือ สิบแปด นั่นเองนะครับ อ่า แล้วต่อมาคือ ดูตัวหลังนะครับ แปดกับเก้ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับ มันน้อยกว่าเก้าอยู่หนึ่งใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ลบหนึ่งไปนะครับ อ่า เราก็เขียนได้นะครับ ดังนี้เลยนะครับ เก้าบวกแปดนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบแปด ลบหนึ่ง นะครับ และ สิบแปด ลบหนึ่ง มีค่าอยู่เท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ ก็คือ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ อ่า ครูจะไฮไลท์ไว้นะครับ อ่า วิธีการหา เก้าบวกแปด นะครับ ก็คือหาจำนวนที่น้อยกว่านั่นเองนะครับ จำนวนที่น้อยกว่าให้เรานำไปลบกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจำนวนที่มากกว่าให้เรานำมาบวกกันนั่นเองนะครับ อ่า หลักการก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าครูจะให้เราทำกันหน้าไหนนั่นเองนะครับหน้าที่เราจะต้องทำในเรื่องนี้นะครับ ก็คือหน้าที่ สอง ร้อยสิบสอง นั่นเองครับ โดยนั่นในหน้านี้จะเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะครับ ซึ่งให้เติมตัวเลขนะครับ แสดงจำนวน อ่า ก็เหมือนที่คุณครูสอนเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า ข้อแรกก็คือ ห้าบวก ห้า เท่ากับ สิบ นะครับ อ่า รู้แล้วว่า ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ แล้วถ้ามันเป็น ห้าบวกหก เท่ากับ สิบ นะครับ เราจะเขียนยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะทำให้ดูครึ่งข้อแล้วกันนะครับ แล้วอีก ครึ่งข้อที่เหลือและอีกหนึ่งข้อที่เหลือให้เราลงมือทำด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ห้าบวกหก เท่ากับอะไรนะครับ ห้าบวกหก เท่ากับอะไร เราต้องรู้ก่อนว่า ห้าบวกห้า มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเองนะครับ แล้วต่อมานะครับ เราก็ดูว่า หก เนี่ย มันเพิ่มจาก ห้า มาเท่าไหร่ มันก็เพิ่มจาก ห้า มา หนึ่ง นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็เขียนได้ว่า สิบ บวก หนึ่ง นะครับ และคำตอบในข้อนี้มันก็คือ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อ่า แล้วสังเกตว่าครูไม่ได้เขียนเป็นเลขไทยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีคำว่าตอบอยู่นั่นเองนะครับ ครูก็เลยเขียนเป็นเลขอาราบิกไว้แทนนะครับ อ่า แล้วข้อที่เหลือให้นักเรียนหัดทำด้วยตัวเองนะครับ ครูอยากรู้ว่านักเรียนจะสามารถทำได้ถูกต้องทุกข้อหรือเปล่านั่นเองนะครับ อ่า แล้วไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ คืออะไรนะครับ ไปดูกัน มาดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ ข้อถัดไปนั้นก็คือ หกบวกหก เท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งคำตอบนั้นก็มีอยู่แล้วนะครับ ทั้ง ห้าบวกห้า ทั้ง หกบวกหก นะครับ ครูได้สอนไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ อ่า โดยนักเรียน ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ หรือว่าข้อเมื่อกี้ครูก็ทำให้ดูแล้วครึ่งข้อใช่ไหมครับ อ่า นักเรียนก็นำวิธีการนั้นนะครับ มาใช้ทำต่อไปนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ไปดูการบ้านกันนะครับ ว่าเราจะต้องทำงานอะไรส่งครูบ้างนั่นเองนะครับ การบ้านของเราในคลิปนี้นะครับ ก็คือ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนั่นเองครับ หน้าที่ หนึ่งร้ อยยี่สิบหก นั่นเองนะครับจำนวนหน้าเดียวนะครับจำนวนหน้าเดียวไม่ได้มากมายอะไรเลยนะครับแล้วชิ้นที่สองนะครับก็คือในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะครับเล่มสีม่วงนะครับ ชิ้นที่สองคือหนังสือเรียนนะครับหน้าที่ สองร้อยสิบสองนะครับก็คือในหน้าเมื่อกี้นะครับที่ครูให้เราทำเองนั่นเองครับ อ่าแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาของครูก็มีอยู่แค่นี้นะครับหากใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ วิดีโอนี้นะ กรอไปกรอมาได้ทุกเมื่อเลยนะครับ แล้วนะครับหากครูพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับบางทีครูอาจจะพูดเร็วเกินไปหรือว่าพูดช้าเกินไปนะครับนักเรียนก็ ลองพยายามฟังกันดูนะครับถ้าพูดเร็วเกินไปก็ กลับไปดูได้หลายๆรอบเลยนะครับ ครูไม่จำกัดครั้งในการดูนะครับ แล้วก็ครูขออย่างหนึ่งนะครับให้เรา ทำด้วยตัวเองนะครับลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะครับถ้าไม่ได้ยังไงนะครับค่อยให้ผู้ปกครอง มาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ เราลองดูคลิปด้วยตัวเองก่อนและทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วถ้าหากไม่ได้จริงๆนะครับก็สามารถสอบถามครูได้นะทุกเมื่อเลยนะครับ แล้วนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ครูก็ หยุดไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าเนื้อหามันมีแค่นี้นะครับ อ่าแล้วครูก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ